สวัสดีค่ะวันนี้เจอกับชมพู่อีกแล้วนะคะ นี่วันนี้นะคะชมพู่จะมานำเสนอรถคันนี้เลย Mitsubishi Attrage นั่นเองนะคะคันนี้รถปี 2017 นั่นเองเนาะคันนี้นี่มีแม็กใหม่ยางใหม่มาให้ด้วยนะคะ เป็นแม็กลาย TE 37 เนาะคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนั่นเองนะคะนี่ ประหยัดน้ำมันเล็กๆกระทัดรัดนั่นเองนะคะ รับส่งลูกนะคะ ไปค้าขายเดี๋ยวนี้ส่งของ Delivery ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ต้องหารถที่ประหยัดน้ำมันก็ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะชมพู่มาจัดโปรโมชั่นนั่นเองนะคะ กับเจ้ารถคันนี้เนาะคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายที่ 314,000 บาทเนาะวันนี้ชมพู่จัดส่วนลดให้ไปเลยนะคะ 15,000 บาทเหลือแค่เพียง 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ แถมยังได้แม็กใหม่ยางใหม่กันไปอีกด้วย แถมออกรถฟรีดาวน์อีกด้วยนะคะคันนี้นะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ นี่เกียร์ออโต้นั่นเองนะคะพวงมาลัย power multi function นะคะเบาะของเขาเป็นแบบนี้นะคะ ก็เห็นข้างนอกดูเล็กๆนะ แต่ข้างในกว้างมากๆเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ที่พักแขนตรงนี้มีมาให้ด้วยนะคะ นี่เลย ถ้าใครสนใจเจ้ารถคันนี้นะคะ ติดต่อหาชมพู่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0820503433 0820503433 ที่ชมพู่จะคอยยินดีให้คำแนะนำให้บริการให้คำปรึกษาคุณลูกค้าอยู่นั่นเองนะคะ ออกรถกับชมพู่นะคะ ออกรถใช้เงินเพียงแค่ 90 บาท เอารถไปส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านด้วยนะคะคำสัญญาก็ทำให้ฟรีถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมงั้นก็ติดต่อหาชมพู่เยอะได้เลยค่ะ